สวัสดีครับ พบกับช่องหมอกท่าไม้นะครับ
ตัวเลย
นี่ครับเสียจูนครับ โชว์ปลาหน่อยโหแน่นอน
หวานเจี๊ยบครับ
<laughs> สายบัลเริ่ม
ใสสวย
สายคลองพาเพลินนะครับ
หวานเจี๊ยบเลยวันนี้
มาสามคนใช่ไหมพี่วันนี้
สามคนครับ
นี่ครับสามสหายนะครับ
พี่ยศ
ใช่พี่ยศไม่มา
หาพี่ยศ ตกกากไม่มา
<laughs> สายห้าสายห้า นี่ครับทีมงานผมมาสี่คนครับ รวมผม นี่ครับทีมงานลูกดอก ดอกท่าไม้นะครับ นี่ครับต้อมของแก่งครับ ขาแม่นประจำซอยครับ นี่ครับปลา โอ้ยเสียงดังฟังชัด ปลาลอยนะครับ ดูปลาลอย ดูนะครับ ดูปลานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ รอยปากเต็มหมดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เห็นกระมุบกระมุบนี่ปลาทั้งนั้นนะครับ อือหือ เฮ้ยอย่าบอกนะโดนนะ
ติดตาดิ
โอ้โหเสียของไหมเนี่ย เร็ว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  อือหือน้องแมนยิง
หมดม้วนแล้ว เหลือไม่ถึงยี่สิบเมตรเลย
โอ้ลูกนี้ยิงตัวนี้ดีกว่า
อืม
แข่งยิงนี่ตัวเนี้ย แข็ง
กลัวยางออกกระแทกไอ้ที
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวพี่กิน เห็นไหมเห็นไหม เห็นยัง ตัวหน้าสุดเลย
อือหือ
เออ ไอ้ที่มันลูกมันออกหัวฝั่งวะ
เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
มันโดนปลาไงมันกระโดดไป
เฮ้ยโหแน่นอนน่ะ ดูนี่ครับฝีมือคนยิง
มันโดนปลามันเลยกระโดด
โอ้โห ตัวสวยด้วยเฮ้ยสองตัวเหรอ
ตัวเดียวโดนใหญ่หนักโดนกลางตัว
ตัวเดียว โลเจ็ด
โอ้โหเป็นไงอะ แน่นอน โชว์ตัวหน่อย
ไม่ไหวแล้วปวดหลังที่ผาย เนี่ย ทั้งคืนเลยตั้งแต่ห้าทุ่มยังไม่หยุดเลยเนี่ย
<laughs> ได้ครึ่งหลังขวาแล้วนะครับปลา ถูกปลา ตุกน้ำแข็งแล้ว นี่นะครับดู เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานที่บ้าน
เอายางเส้นเล็กนี้หน่อยดิ ที่ไหวปะกลางนี้
มีขาย
อื้อหือ
รถมันปกติแต่มันมาขาดนี่
ปลาน็อกนะครับคลองเจ็ดเสมียน คลองบางงูนะครับ
เปลี่ยนเยอะ เพราะว่าอันตรายไอ้อย่าง
นี่มายิงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ สี่ห้าทุ่ม
ผมมาผมมาตอนตีห้า
ช่างปิง
เอาเอาลอง
ยี่นี่มันลูกเล็กนี่หว่าเอาลูกยาว
ยางเก่าเลยก็ไม่แน่
โอ้โหเป็นไง
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวติดต่อเร็วๆโอ้ โดนแล้วนะครับ นี่ครับ แน่นอน
หัวพอกสามสิบ สามสิบเซน
หัวพอกสามเซนนะครับลูกดอกหมอกท่าไม้นะครับ
จริงๆมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวาน อยู่ที่เรา
นั่นแหละอืม นี่ครับ เสียจูนโดนแล้วครับ อืมแน่นอนจริง
ปิดอยู่
นั่นน่ะหูปากใหญ่ ต่ำ
พลาดแล้วนะ
นี่แก่งโดนแย้วโอ้โห
ครับ วันนี้ดีหน่อยทั้งคืน
บัลเริ่ม อือหือต่ำ
เนี่ยแมนตัวโดดเดียวๆเลยเนี่ย เห็นป่ะ เห็นป่ะ
คิดจะมายืนกอดปืนนะยืนกอดอยู่บ้านก็ได้ เฮ้ยประตูหรือว่าไอ้
น่ารอดนะคู่กันอยู่
ยิงเลย
ปลาลอยเยอะ
น่ะแยกกันแล้ว
แหม จะเอาสองตัวซ้อนเลย
ไม่ใช่มันคู่กันอยู่มันมันมันไม่โดนตัวหน้ามันก็โดนตัวหลังนะ
ลงน้ำไปเลย วิ่งลงน้ำไปเลย
นู่นปากก็เริ่มมันไกล
ไหนวะ
เดี๋ยวหน้ามา
โดนอีกแล้วของแกล่ง
ก็
โอ้โห
ลงเลยนะ
ตายเลย ตัวเนี้ยเหี้ย
นี่ขนาดขนาดยิงไม่เป็นนี้
เข้าปาก
เข้าปาก
เหลือ
เอา
แน่นอน
เต็มเต็มเสีย
เต็มข้อ
นี่ครับเสียจูนยิงนะครับ
ดังตุ๊ก
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
ระวังระวัง
ยอมลอกครับวันนี้ยอมลอก
ลอกได้ไวแต่ไม่ค่อยโดนละ
ไม่โดนนะ
มั่วอย่างเดียว
อาศัยย้อยอย่างเดียวเลย
เฮ้ยนี่ไงโดนมาตัวนึงไง
โอ้โหปลาขาม
แน่ อยู่แต่ตรง เลยไอ้แพนี้ไปโอ้โห
โหดูดิ
ขาขาด
แผงเลยพี่
อืม
ไม่มีใครกวนมัน
ไม่มีอะไรก็ยืนยิงอยู่นะ
ยิงคนเดียว
เขายิงอยู่
ไหนไม่มาตัวยินอยู่ฝั่งนี้ป้า
เฮ้ยดูดิ อ้าวดู
อย่าฝั่งนี้ยิงอยู่
นะเขายิงเลิกน้ำเลยนะ
ฝั่งนี้ยิงไง เดินเข้าไปก็โดนกระทืบแล้ว
เฮ้ยปลาก็เริ่ม
เออกูเห็นอยู่ ยิงดีกว่ามันแม่นกว่า เฮ้ยโอ้โหโดนจริงๆจริง
อือหือไม่โดนไปแล้วเหรอ ไม่เหลือดิครับ
เหลือ
นี่ขนาดยิงไม่เป็นนะเนี่ยยางยาง
โอ้โหตายแล้ว ระยะกี่เมตรวะเนี่ย
ลงน้ำเป็นโดน
หลุดไปแล้ว
โอ้โหหลุด จะได้หลุดไปแล้ว ระยะยี่สิบกว่าเมตรเลยมั้ยเนี่ยยี่สิบสามสิบเลยนะ
โอ้โห
อือหือ
โดนเยอะ
ไม่โดนไกลขนาดนั้น
ยิงเข้าฝูงเลยนะครับ
กูก็กูยังไม่ยิงเลย
โอ้ยโดนแล้วนะครับโดนแล้ว อือตัวสวยอยู่ โดนแล้วตัวสวยหมดอ่ะ
ไม่โดนไปแล้วเหรอ
ตายเลยครับ
โอ้ยบ้อมตาม
ย้อยเข้าฝูงครับเมื่อกี้
โอ้ยลงความอีก
ค่อยๆเยอะเดี๋ยวรุด
ไอ้เองว่าตาย
โอ้โหย
ตัวเนี้ย
แข่งกันโดนเลย
ออกปากเลย
ออกปากไปเลย
ขึ้นขึ้นตัวแรกกับตัวใหญ่กว่านี้ นั่งลงก่อน
วันแรกผมเข้าไปนะพี่แทบไม่มีปลาเลยปลาไม่มีนะโต้งนะ
เอ้ยปลาแผลเลย
เน่งๆเลยตัวเนี้ย
นี่ โดนอีกแล้วครับ
นี่ยิงกันอยู่ที่เดียวไม่ไปไหนเลยนะ
ไม่ได้ไปไหนแล้วผมจอดตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ยดี ดีแล้วล่ะ ไหนแข่งรูปดิ ตัวนี้ใหญ่วะ
เฮ้ยพอได้
โอ้โหเฮียปลา
อี
ตัวแล้ววะ
เต็มเต็ม
อือหือเต็มข้อไป
ตัวใหญ่
อือหือหงายท้อง
อืมเอาแก้มาแล้วลูกจ๋า
นนก็กำลังสาวมาครับนน
มาแล้วลูกจ๋า
ไอ้ย้อยข้ามไปวะน่ะ
ข้ามนิดนิดนึง
<laughs>
โอ้ไกล
แหมเนี่ยปากเบิร์นขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยไหวเปล่า ไหวเปล่า มานี่มา
แอบเจ็บอยู่ แอบเจ็บอยู่คนเดียว เราดูหนีมันกว่า ครับ ปลาลุ้น เรารู้แล้วระยะนั้นไม่ต้องเผื่อแล้ว
ครับ ปลาทู <laughs> แน่นอนครับ
สี่สิบเซน หัวธรรมดา หมอกท่าไม้
โดนบ้างยังอ่ะ
คมกี้
นี่ครับนี่ครับ เอ็กโดนแล้วครับ
เฮ้ยหน้าหยีเป็นหัวกูหมดแล้ว
ติดอีกโถ
โอ้โหตัวตัวเนี้ย
นี่ครับโอ้โห ก่อนกลับ
หัวพอกสี่สิบเซนครับ
นี่ครับ
หมอกท่าไม้
สามห้าสามมิลครึ่ง แล้ว ปลาไหมเก็บปลาคืนนี้ค่อยมาใหม่
นี่ก็สี่สิบหัวพอก สามมิลครึ่ง
ครับ ก็ ฝากผลงานยิงปลาน็อกไอ้คลองบางงูนะครับ เจ็ดเสมียนนะครับ ถ้าใครสนใจลูกดอกก็ โทรได้นะครับ เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดหกหกห้าศูนย์หกห้าเก้า ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรนะครับ เบอร์เดียวกัน Facebook ก็หมอกท่าไม้ลูกดอกยิงปลานะครับ ยังไงก็ฝากผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ